สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับน้องปอนะคะฝ่ายขายของฟอร์ดแกรนด์ไดร์นะคะ หรือว่าฟอร์ดแพร่บ้านเราเนาะมาดูในเรื่องของตัวมาเสนอเรื่องของตัวโปรโมชั่นรถรุ่น4 ประตู XLT นะคะเกียร์ออโต้คันนี้ ก่อนอื่น ออปชั่นหลักๆนะคะ ที่เราพอจะรู้กันก็คือตัวนี้เป็น4ประตูนะคะกระบะ ยกสูง4ประตู Ford Ranger รุ่น XLT นะคะ ราคาของรถคันนี้จะอยู่ที่ 900,000 นะคะ 2,000 บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเทาดำค่ะ โปรโมชั่น สำหรับวันนี้นะคะ ที่จะนำเสนอก็คือ ดอกเบี้ย 0% นานสุดที่ 60 เดือนนะคะ 4 ประตู XLT เกียร์ออโต้ สีเทาดำนะคะ ราคา 902,000 บาท คันนี้ดอกเบี้ย 0% 60 เดือนนะคะ สนใจเข้ามา สอบถามในเรื่องของ แคมเปญโปรโมชั่น ของ Ford Grand Drive เราได้ทุกวันนะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์ 2.2 ค่ะ 160 แรงม้า แม็กและยางขอบ 17 นะคะ กุญแจจะเป็นแบบรีโมท ภายในของเขาจะกว้างขวางนะคะ แล้วก็เบาะก็จะเป็นเบาะหุ้มหนังนะคะ นี่นะคะ เบาะปรับระดับสูงต่ำได้ เอนหลังได้นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดค่ะ หน้าจอสัมผัส 8 นิ้ว พวงมาลัยเป็นแบบ power ไฟฟ้านะคะ ไฟหน้าอัตโนมัติ ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะคะ คันนี้ ราคา 902,000 บาท จัดโปรโมชั่น ดอกเบี้ย 0% นานสุดที่ 60 เดือนนะคะ หรือว่า 5 ปี ทำดาวเริ่มต้นที่ 15% นะคะ 15% ก็ได้ดอกเบี้ย 0% เลยนะคะ สนใจเข้ามาสอบถาม ข้อมูลรายละเอียดโปรโมชั่นได้ที่เบอร์ของน้ำพรนะคะที่เบอร์ 0984052497 หรือว่า add ไลน์เบอร์นี้เลยนะคะ ติดต่อนำรถเข้าศูนย์บริการเพื่อเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระยะเช็คทั่วไปนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ ของสำนักงานก็ได้จะเป็น 0922828555 นะคะหรือจะติดต่อเบอร์ของฝ่ายขายก็คือน้ำพรที่ 0984052497 ก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือจะติดต่อผ่านไลน์บริษัท Facebook บริษัทนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เพจ Ford Grand Drive ด้วยนะคะ สอบถามรายละเอียดแคมเปญรถรุ่นอื่น ก็ ทักทายกันเข้ามาในเพจก็ได้นะคะหรือว่าจะให้เรานำรถทดลองขับไป บริการให้ทดลองขับถึงที่บ้านเนี้ยค่ะก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ วันนี้น้ำพรก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ วันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ